หาตัวในโหมดสึนามิมันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าไม่ยากก็แย่ละอุ้ยเสียงใครอ่ะ พี่ต้องลองเล่นแบบไม่มีพรมไม่มี วี ไอ พี ดูสิพี่บอกเลยว่าโคตรยากมันจะแค่ไหนก็เชียวอะและซึ่งวันนี้เราจะมาทำการเริ่มต้นใหม่นะครับผมฮะเริ่มจากศูนย์เลยนั่นเองเป็นเบคอนเวอร์ชั่นสมัครใหม่ที่ไม่เติมสักบาทเราไม่สามารถขี่พรมเพื่อลอยเหนือเมฆได้และเราไม่สามารถเข้าโซนพีได้แดงและสิ่งที่เราทำได้นะคือการหาในส่วนของรูเพื่อเข้าไปแอบอ่านทิศทางของคลื่นรวมถึงไอเทมสายฟรีในเกมโดยมีเป้าหมายว่าเราจะพิชิตในส่วนของ secret ให้ได้และก็นำ secret กลับบ้านให้จงได้ด้วยเช่นกันจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ฮ่าฮ่าตอนนี้ผมกลายเป็นเบคอนเวอร์ชันน่ารักแล้วก็มีเงินติดตัวแค่หนึ่งร้อยแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเหมือนว่ามันจะไม่มีในส่วนของเออที่ว่าไป map คลื่นนะครับผมเราเป็น new player ครับก็ดูเหมือนต้องทำการซื้อตัวซื้อตัวก่อนมาแล้วตัวแรกของเรานั้นเอาเป็นเจ้านี่ก็แล้วกันนะครับผมและ quest ต่อมาของเราคือเราต้องขโมยนะครับผมเราต้องขโมย <laughs> ขโมยผู้เล่นใหม่นี่มันสนุกจริงๆอ่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านของเจ้าโจโรโนโจวนาชายผู้มีความฝันนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเห็นเราหรือเปล่านะแกเห็นฉัน แกเห็นฉันใช่ไหม ใช่เปล่าไม่รู้บ้านใครแต่เหมือนว่าเจ้าของจะมาหรือเปล่าเจ้าของจะมาไหมอย่านะอย่านะอย่าอย่า <laughs> ถือขโมยไปยากแกว่ะเฮ้ยเป็นเบคอนเหมือนกันขโมยไม่ได้แล้ววะซุ่มโป่งซุ่มเงียบครับไปเบาๆครับช้าๆหวังว่าจะเป็นเหตุเราจะได้ไปไอโหมดตกปลาทีนะครับผมมาเลยเว้ยขออนุญาตเข้าแล้วกันนะครับผมคุณดูครับสำหรับเอ่อโหมดสึนามิแดงเรียบร้อยเอานะครับผมคุณดูครับเรามาดูกันว่าเราใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงในการเอาตัว secret ที่หายากเงินไม่มีอัพวิ่งโอ้โหเรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยมาใช้หนึ่งพัน เราจะเริ่มขโมยกันที่ตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับผมคุณดูครับก็เอาฝั่งนี้แหละครับผมหาเงินหนึ่งพันแต่เราจะไม่น่าจะไม่สามารถเข้าโซน วี พี ได้นะครับผมใช่ไหมคุณดูเราไม่สามารถเข้าได้ใช่ไหมครับอ่ะลองดูเราต้องทำการเสียเงินใช่ไหมอ่าโอเคทีนี้เกณฑ์แล้วครับผมคุณดูครับแปลว่าเราต้องทนโชคผ่านไปให้ได้ rebirth เป็นเจ้าตัวนี้นะครับผมโอเคไม่ยากครับขอเลงก่อนเอาเป็นเจ้านักละกันสำหรับตัวแรกของเราแก๊งเตอร์ฟูเตล่าครับตัวนี้ใช้ rebirth ด้วย <laughs> ก็ไม่ยากนี่หว่าแต่ขอช่วยดีกว่าและตัวเราวิ่งอย่างช้าต้องคอยระวังนะครับผมวิ่งไวกว่านี้ไม่ได้คือคอยระวัง อย่านะอย่านะเซนไป โกเมนะอย่าอย่า <laughs> พี่ขอถอนคำพูดที่บอกว่ามันง่ายแต่ยังดีที่เจ้าหนูนี่ยังอยู่ครับตัวแรกของเราได้มาแล้วครับผมเรียบร้อย เป็นไงครับสำหรับต้นแรกของเราถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีและนี่คือแผนการของผมต่อจากนี้คือการพยายามเล็งหาตัวที่พร้อมจะ rebirth ก่อนนั่นเองครับผมและตัวต่อมาก็คือเจ้าตัวนี้ครับผมตัวกึ้งใครชอบกินกึ้งกดไลค์เลยครับหากใครมีแม่ชื่อกุ้งก็คอมเมนต์เลยครับตอนนี้เรามีเงินบ้างแล้วเว้ยคนดูครับเดี๋ยวขออัพวิ่งหน่อยละกันตอนนี้วิ่งเรายี่สิบห้าแล้วครับเหมือนจะไวขึ้นมานิดหน่อยใช่ไหม ใช่เปล่าแต่เหมือนว่า timing การเล่นของเรานั้นค่อนข้างจะโชคดีนั่นเองครับผมคุณดูครับไม่เรียกว่าโชคดีหรอกแต่กูกะไว้แล้วแต่ผมว่ามันก็ช้าอยู่ดีนะครับผมตอนนี้เราว่าจะหาตัว epic เพิ่มนะครับผมผมว่าตัว rare common อ่ะอาจจะทำให้เราเดินทางช้าไปโอ้คุณดูครับ คำสาปมาพอดีครับผมโอเค บังเอิญจะกล่าววางแผนไว้แล้วเกินไปไปครับขอขนตัวนี้กลับบ้านก่อนงั้นเราสามารถที่จะทำการสุ่มได้สินะครับผมใช่ไหม อ่าโอเคได้มาหนึ่งล้านโอ้โหหวานเจี๊ยบครับผมคุณดูครับอันนี้ถือว่าสายฟรีหรือเปล่าคุณดูครับสายฟรีนะใช่ไหมล่ะก็สายฟรีอยู่นะและตอนนี้เราก็มีหนึ่งล้านแรกมาแล้วนั่นเองครับผมคุณดูครับแต่เนื่องจากว่าเรารีบเกินไปทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดนั่นเองครับผมมาดูว่าผมตัดสินใจทำอะไรต่อนั่นเองการบริหารเงินผิดพลาดตอนแรกผมคิดว่ากะเอาเงินห้าแสนไว้ rebirth และส่วนอีกห้าแสนต่อมานั้นเราจะเอามาความเร็วนะครับผมและนั่นคือแผนในหัวของผมแต่ติดที่ว่าปกติแล้วเราต้องเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งไปสองก่อนใช่ไหมครับผมแต่ผมได้เริ่มขั้นตอนที่สองก่อนซะนี่โอเคครับเงินมีหนึ่งล้านแล้วเดี๋ยวเราทำการเออ rebirth เสร็จห้าแสนแล้วก็อีกห้าแสนนั้นไปอ่ะ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ เหลือห้าพันเงาเราต้องนั่นก่อนดีกว่าคุณดูครับ เราต้อง ผมว่าที่จริงอะเราควรที่ต้องเอออัพความเร็วก่อนเหลือห้าแสนแล้วก็เข้าไป rebirth โอ้โห my god กูต้องหาไปอีกแล้วเหลือห้าร้อยกูกลับมาจนอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็กลับมาล้มละลายอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับผมคุณดูครับวิถีผู้เล่นใหม่นี่มันช่างยากจริงแก่งแต่ในความโชคดีก็ยังคงมีความโชคร้ายอยู่นั่นเองครับผมอุ้ยคุณดูครับ ไอตัวติดนกฮูกนะไอตัวนกฮูกติดไอคำสาปสองพันต่อวิตัวนี้แหละคุณดูตัวพี่เกมของเราผมว่า ใช่ไหมเราต้องเอากลับบ้านให้ได้ เอากลับบ้านให้ได้พ่อจ๋าแม่จ๋า เรียบร้อยโอเคเราจะกลับมาเลยครั้งหนึ่งด้วยตัวนี้มือสองแล้วครับโอ้ยทำไวมากงั้นแค่เราเติดเราเอาตัว curse เอาตัวคำสาปมาแล้วก็เออ หาเรื่อยๆแล้วก็ผมว่าเรารวยแน่นอนครับผมคุณดูครับถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีโอ้ว่า ขอหาเงินเพิ่มแป๊บห้าหมื่นละ <laughs> เอาลาแสนหกได้เวลาต่อครับตอนนี้ความเร็วของเราคือห้าสิบครับ เริ่มเร็วขึ้นมาแล้วเริ่มมีความหวังที่ได้ secret แล้วครับผมเอาตัวนี้ครับพี่ครับพี่เอาตัวกากทำไมครับแน่นอนครับน้องการที่เราตัวนี้ไปแล้วก็มันคือแผนการขั้นสองของเราก็คือการ rebirth ขั้นต่อไปนั่นเองครับผมก็ดูครับนี่ครับหากเรา rebirth ขั้นต่อไปปุ๊บเราจะได้สปริงกระโดดแล้วก็วิ่งไวมาเพิ่มด้วยมันอาจทำให้เราแบบว่าประสบความสำเร็จต่อเป้าหมายของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองถือว่าวางแผนได้ดีเป็นไงล่ะครับผมอ่าโลมาอีกตัวหนึ่งครับโอ้โห เอาล่ะเอากลับเข้าบ้านครับเรียบร้อย สองแสนโอ้โหเดี๋ยวเราเอาเพิ่มได้แล้วคุณดูครับใช่ไหม อ่า อุ้ยสี่แสนสี่หนึ่งล้านโอเคครับรอบต่อไปคือหนึ่งล้านถึงจะอัพแบบว่าขั้นสิบได้แล้วก็โอเคครับผมเดี๋ยวขอหาตัวเพิ่มแป๊บโอ้ตัวนี้หกพันเจ็ดครับ ได้อยู่ไปครับขนกลับครับจระเข้อยานะอยานะโอ้โหเกียบไป เราก็ยังคงที่จะช้าอยู่นะครับผมคุณดูครับถ้าเกิดเทียบกับขึ้นอ่า daily นะครับผมมันยังจะไวอยู่นะอันนี้ เอาละเก้าแสนแล้วก็หนึ่งล้านเรียบร้อยทีนี้แหละครับผมคุณดูเดี๋ยวเราอัพเพิ่มกลายเป็นหกสิบหกนะครับผม อืบหกสิบหกเลยละกัน ขั้นต่อไปก็คือสี่ล้านนะครับผมสี่ล้านและถึงแม้ว่ามันจะน่าเสียดายแต่ว่าผมต้อง rebirth ต่อนะครับผมคุณดูครับ ถึงไม่ได้เสียดายแต่ว่าขอ rebirth แป๊บหนึ่งไปเกิดใหม่ครับผมเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็น slime ไปซะแล้วเรียบร้อยมาครับตรงนี้เราก็ได้เออ coin combo มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเองครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่ามันจะเร็วกว่าเดิมแค่ไหนสำหรับเจ้าเบคอนของเราตอนนี้นะครับผมอุ้ย ถือว่าค่อนข้างไวแล้วก็สามารถกระโดดไปได้ไกลกว่าเดิมทีนี้เราสามารถน่าจะได้ถึง mythic แล้วนะครับผมรอบนี้และก็อย่างที่บอกครับว่าแผนของเราตอนนี้ก็คือระดับ mythic ขึ้นไปนั่นเองครับผมลองทายกันซิฮะว่าตัวแรกที่เราได้นั้นคือตัวอะไร ใช่แล้วล่ะครับ mythic ที่ใกล้สุดของเราตอนนี้เลยก็คือเจ้า mythic Lucky Block นี้นั่นเองครับผม ฮึบโอเคเอามาก่อนนะฮะผมว่าต้องใจเย็นนะครับผม mythic ตัวแรกถึงมันจะไม่ใช่ตัวแต่ว่าผมว่าถ้าอย่างน้อยมันได้เจ้ารถมาแล้วก็มันก็หลักหมื่นนะครับผมหมื่นหกไหมถ้าจะผิดนะครับผมหมื่นหกต่อวินาทีก็ถือว่าใช้ได้คือรัวเละแน่นอนเราต้องใจเย็นครับรอ daily ไปก่อน มา ไปลุย let's go ไม่น่าจะมีคลื่นไหนตามมาแล้วแหละผมว่าตอนนี้คิดว่าไม่น่ามีแล้วนะครับผมโอเค เรียบร้อยน่าจะผ่านผ่านชิวใช่ไหมไม่หันหลังไปดูแล้วครับ <laughs> ไม่หันหลังไปดูแล้ว โอเคผมหวังว่าเออเจ้า mythic Lucky Block อีกสิบทีนี้มันจะช่วยให้เราพลิกเกมได้นะครับผมไว้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันแล้วกันนะฮะว่าเจ้า mythic ตัวนี้เป็นตัวอะไรและตอนนี้ก็นับว่าน่าเสียดายครับที่คำสาปนั้นกำลังจะจบลงนั่นเองเหลือเวลาอีกไม่กี่วิเนื่องจากคลื่นที่มารุนแรงไปอย่างมากครับผมคนดูครับทำให้เรานั้นไม่ได้สักตัวก่อนที่เอ่อคำสาปนั้นจะหายไปนั่นเองครับนับว่าโชคร้ายมากๆโอ้ข้างหน้าบอกว่าจะมีตัวเพชรอยู่นะเดี๋ยวเราเอาตัวเพชรไปด้วยแล้วกันนะครับผมเพิ่งได้ตัวแรกสลับตัวเพชรนะอันนี้เอาไปก่อนครับไป อืมไวขึ้นครับผมไวขึ้นตอนนี้ผมว่าถ้าเกิดเอา secret แล้วก็ความเร็วมันต้องมากกว่านี้ว่ะผมว่าต้องสักหนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับผมก็อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะเอาไปก่อนครับเอาล่ะโอเคตอนนี้เหมือนว่าอุ้ย ทันไหมนี่คุณดูครับลงดูทันไหมโอ้โหตำนายตัวหนึ่งไม่ทันนะครับผมอุ้ยนิดเดียวครับนิดเดียวผมว่าต้องหาเงินเพิ่มแล้วความเร็วเราไม่น่าจะพอในตอนนี้นะครับผมหกสิบไม่พอว่ะควรอัพเพิ่ม ควรอัพเพิ่มนะครับผมกลับไปอีกรอบหนึ่งสำหรับ mythic นะ โอ้ เหมือนจะยังอยู่ครับผมคุณดูครับ แต่ผมว่าตัวนี้ดีกว่า <laughs> ตัวนี้ดีกว่าหมื่นหกครับผม ตัวนี้ดีกว่าหมื่นหกช้าช้าช้าๆน่าจะดีสุดในบ้านเราแล้วครับผมตัวนี้ผมว่าใช่ไหม เอาล่ะหากเอาตัวนี้กลับมาได้แล้วก็ มันก็พอกับ Brainrot God เลยนะครับผมก็ดูเพราะว่ามันขึ้นหลักหมื่นแล้วครับ อุ้ย อุ้ยเกือบไป เคต้องใจเย็นนะครับผมมีโกกับเดลี่มา เราต้องระวังเดลี่สุดเลยเพราะว่าเดลี่มันไวนะครับผมไวมาก ไวมากครับ ลุยครับ let's go ไป เอาล่ะทำเงินแป๊บตอนนี้เงินมีสองล้านสี่นะครับผม มีสองล้านสี่แล้ว โอเค อ่า mythic เพิ่มตัวหนึ่งนะครับผมถึงเวลาแล้วที่เราต้องทำเงินเพิ่มนะครับผมก่อนที่จะไป rebirth อีกรอบ เราควรที่จะอัพให้มันถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ ก่อนนะครับผมหรือว่าสัก เจ็ดสิบ ก็ยังดีนะมันใช้เงินเยอะมากด้วยนะครับผมไปเรียบร้อยเพิ่มตัวหนึ่งนะครับผม phase นี้ก็น่าจะวันนี้นะเอาล่ะพออัพเป็น เจ็ดสิบหกแล้วนะครับผมอัพไป สี่ ล้าน รอบต่อมาใช้ ยี่สิบ ล้าน แต่เราก็ไวขึ้นมา สิบ หน่วยนะครับผมว่าไวขึ้น สิบ หน่วยครับวันนี้น่าจะพอไปบุกเบิก Brainrot God ได้หรือยังคนดูครับ คิดว่าจะยังน่าจะได้แล้วมั้งใช่หรือเปล่า มาครับคนดูครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดเจ้าโกร lucky block แล้วนะครับผม ดูซิว่าจะได้ตัวอะไร โอ้โหหกพันห้าครับ <laughs> ก็ดีอยู่แหละหกพันห้าครับผม แต่ว่ามันก็ง่ายๆนะครับผม และก่อนที่เราจะไป rebirth ขั้นต่อไป ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรทำเลยก็คือ อัพในส่วนของ <laughs> เงินนะครับผมคุณดูครับให้ได้ ยี่สิบ ล้านก่อนเราจะได้ไปเอ่อซื้อให้มันครบนะครับผม รอบหน้าเป็นสลิงผมว่าสลิงอาจจะมีผลในการช่วยเราเล่นได้แบบง่ายขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่ามันช่วยแบบว่าอาจง่ายอาจจะเผลอแบบกระโดดข้ามคลื่นได้นะน่าสนใจนะครับผมมาดูไม่รู้คลื่นมันจะใหญ่เกินไปที่ข้างหรือเปล่า มันก็น่าสนใจก็ต้องลองดูนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องทำการเตรียมตัวก่อน <laughs> เอาตัวเตรียมไว้ก่อนที่ใช้ในการ rebirth นะครับผมโอเคอีกตัวหนึ่งก็เป็นเจ้าบานาน่าใช่ไหมครับผมเป็นลิงนะครับผม เป็นลิงนั่นเองลิงเอ่อกล้วย เอาละครับ ตัวนี้นั่นเองไป ถ้าได้ตัวนี้มาแล้วก็เราจะ rebirth ได้นะครับผม อืม สวยครับผม อีกตัวหนึ่งนะ มา เรียบร้อย ฮึบรอบหน้าเป็น เก้าสิบสาม ล้าน ผมว่าเป็นลุ้นเอา Brainrot God น่าจะดีกว่าไหมเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวเราเอ่อทำการ rebirth แล้วกันผมคิดว่าน่าจะนานนะครับผมก็ดูกว่าจะถึง เก้าสิบ ล้าน เอาละโอเค ทีนี้เรา rebirth ได้แล้วละรอบหน้าเป็นเอ่อผ้าคลุมร่องหนมันก็เพิ่มความไวป่ะคุณดูครับ น่าสนใจแต่เรามีสลิง เอ้ยมีเอ่อนั่นแล้วนะครับผมคุณดู เรามี coin แล้วเองคงไม่น่าใช้หรอกมั้งครับผม เอาละราคาเท่าไหร่วะ ราคาในส่วนของเออกราฟฮุกนะครับผม โอ้ราคาค่อนข้างแพงครับ ตัวตอนนี้เราไม่มีตัว <laughs> ไม่มีตัวทำเงิน เดี๋ยวขอไปหาตัวทำเงินเพิ่มแป๊บ เอาละฮะ ตอนนี้เราเอาตัวนี้เป็นเออตัวทำเงินสำรองก่อนละกันนะครับผม ไป แล้วเราก็จะได้ซื้อ ตอนนี้มีสองหมื่นห้าไม่พอครับคุณดู ปึ๊บ ทำเงินแป๊บ ไป โอ้สองแสนแล้วน่าจะพอแล้วนะครับผมโอเคพอแล้วนะครับอันนี้เจ็ดหมื่นห้าเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาลอง test ทำการกระโดดข้ามในส่วนของคลื่นดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะได้หรือเปล่าผมคิดว่าถ้าเกิดรู้มุมรู้เหลี่ยมแล้วก็อาจจะช่วยให้เราข้ามได้ก็ได้นะครับผมแกอู้เดี๋ยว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 ไม่ลองเลยนี่ครับคุณครับมันช่วยให้เราเออสามารถพุ่งไปได้ไวยิ่งขึ้นในกรณีที่แบบว่าเออเราไปไม่ทันหลุมนะครับผมเดี๋ยวลอง test ดู เออขึ้นหน้าแล้วกันอ่ะขึ้นทองนะคุณดูฮึบ ฮึบกระโดดข้ามกูไม่รอดกูตาย <laughs> หรือว่ามันจะไม่ข้ามจริงๆครับคุณดูครับผมว่ามันได้เว้ยคุณดูครับเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยพ้นนะครับผมมือต้ององศาไหนวะดูใน TikTok มันทำได้อันเนี้ยคืองงเลยเอาละว่าแผนแบทแมนของเราล้มเหลวว่ะและถึงแม้จะล้มเหลวแต่เราก็ใช้ในการเคลื่อนที่แบบนี้ได้แทนนะครับผมในกรณีที่แบบว่าความเร็วนั้นเราไม่มากพออย่างน้อยมันก็ช่วยอยู่แบบคุณดูถึงแม้ว่ามันจะนิดเดียวก็ตามนะครับผมมุ่งหน้าสู่ Brainrot God และเป้าหมายของเราในตอนนี้ก็คือการมุ่งหน้าไปยังโซน Brainrot God นั่นเองครับผมระยะห่างบอกเลยว่าค่อนข้างจะไกลมากๆครับคุณดูและเนื่องจากว่าเรานั้นไม่มี วี ไอ พี ด้วยเองครับผมคุณดูครับเราเลยจำเป็นที่ต้องเอ่อดูแดดดูลมดูฝนดูคลื่นก่อนข้ามไปแบบละเอียดยิบๆนะครับผมเพราะว่าหากพลาดมาแต่ก้าเดียวแล้วก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่เลยนั่นเองครับผมเอาละฮะตอนนี้เราอยู่เออโซน Brainrot God แล้วครับข้างหน้ามีเจ้า Nyan Cat อยู่ผมไม่รู้สึกอยากได้ Nyan Cat เท่าตอนนี้มาก่อนเลยครับผมแล้ว Nyan Cat มาทำเงินเยอะมากด้วยโอเคสามหมื่นห้าครับ ได้ตัวนี้มาแล้วก็บอกเลยพลิกชีวิตแน่นอน โอเคสวยครับต้องใจเย็นต้องใจเย็นครับเพราะว่า คลื่นไม่รู้ว่าจะมาแรงแค่ไหนด้วยนะครับผม คือโอเคคลื่นช้าอยู่คลื่นช้าอยู่ผมกลัวคลื่นแบบว่าฉุกเฉินนะคลื่นไวคลื่นแดงเนี่ยครับผมกลัวไม่จะมาซ้อนกัน ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับผมนั่นไงผมว่าแล้วคลื่นฟ้ามาจริงด้วยครับผมคลื่นฟ้าไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคลื่นเหลืองมานี่โอเค โล่งจุ้ย มาตอนไหนเดี๋ยวก่อนอย่าอย่าเพิ่ง อีกนิดเดียวไปครับต้องรีบไปผมบอกแล้วคุณดูว่าเออโซนแบบว่าระหว่างทางมันกว้างมากครับผมถ้าเกิดวิ่งช้ามันก็ไปถึงกันเองครับผมในรูนะเราพักในโซนพีไม่ได้ ต้องไปต้องไปก่อนที่เนี่ยเขาจะหายไปนะครับผม โอเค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 ไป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  สวยสวย โอเคสวยยังรอดอยู่เฮ้ย สีม่วงมาม่วงมาอย่าโอ้ยผมใจร้อนไปว่ะคนดูครับเหลือสิบห้าวิไม่น่าทันคนดูผมคิดว่าไม่น่าทันนะครับผมโอ้โหโคตรเซ็งเลยว่ะและพอหลังจากนั้นผมยอมรับเลยว่าหลังจากสูญเสียเจ้าแมวไปผมนั้นอยู่ในสภาวะไร้สตินั่นเองครับผมคุณดูครับจงก่อนพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวด้วยความแค้นครับผมคุณดูครับถามว่า work ไหมมันก็ไม่ได้ work นะครับผมคุณดู ก็นั่นแหละฮะเป็นอย่างที่เห็นครับผมเอาละครับผมเริ่มงุนงิดแล้วครับ เริ่มงุนงิดแล้วมันจะได้จริงหรือวะ secret เนี่ยคุณดูครับโหโคตรยากเลยผมเชื่อแล้วครับผมดูว่าแม่งยากจริงน้องพี่เชื่อแล้วพี่วันหลังพี่จะไม่เถียงละโอเคขออนุญาตรอครับผมคุณดูครับ บอกตามตรงว่าตอนนี้ขาดสติครับผมหลังจากโดน Brainrot God นั้นไปกูแค้นจัดเลย Brainrot God ยังยากขนาดนี้ secret จะขนาดไหนคุณดูดิเรื่องระยะห่างคือไกลมากๆนะครับผมคุณดูระยะห่างระหว่างเออ legend ไป secret secret ไป Brainrot นะคุณดูครับมันต้องวิ่งไวแบบหนึ่งซึ่งตอนนี้แปดสิบหกก็ถือว่ายังไม่ไวมากนะครับผมเอาละโอเคทันไหมโอ้ไม่น่าทันว่ะต้องเกาว่ะต้องต้องเกาว่ะโอ้โหเสียดายมาก นึกว่าจะทันซะแล้วนะครับผมต้องรอจังหวะใหม่อีกไปครับรอบนี้หัวจะถึงครับผมสับเกียร์หมาครับสับตีนแตกครับโอเคถึง Brainrot God ละ เราจะไม่เอา ผมจะไม่เอาเออไอสุ่มดวงอีกแล้วครับผมคุณดูเราต้องไปลึกกว่านั้นผมคิดว่าต้องหาตัวดีๆการมารอบนี้ถ้าเกิดไม่ได้แล้วก็บอกเลยว่างอมซ้ำสองแน่นอนครับ หูย Brainrot ครั้งนี้ secret ขนาดไหนวะครับผมคุณดู secret จะขนาดไหนวะ ไป อันนี้ไม่ work ครับตัวนี้ไม่ work เอาใหม่ครับผมรีใหม่รอรีดีกว่าผมว่า รอหาตัวแบบเนียนคง Nyan Cat แม่ก็ดูผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับผมกับการมารอบเนี้ยเราไม่รีบด้วยว้ายนี่มันมาเตโอครับมาเตโอก็น่าสนใจนะผมว่า มาเตโอน่าจะ work นะครับผมคุณดู อ้าวรอตัวดีเดี๋ยวไปขโมยแล้วก็ กลับมาครับแป๊บหนึ่ง โอเคได้ผมว่าได้ได้ทันผมว่าทัน เสียดายมากคุณดูครับมันไม่ถึงอ่าสามหมื่นห้าเหมือน Nyan Cat นะแต่ต้องเอากลับไป <laughs> ให้ได้แล้วเออระยะห่างระหว่าง มิสระหว่าง secret นะครับระหว่าง secret กับ Brainrot God ก็คือไกลด้วยเราต้องรอแบบว่าขึ้นแบบไกลๆนะครับผมโอเคผมว่าตอนนี้น่าจะได้ทันไหมน่าทันนะครับผมผมว่าขึ้นฟ้าแต่ไม่ทันชัวร์ๆโอเคสวยโอ้โห เกือบไปแล้วขึ้นม่วงมาโอ้โห แย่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 เดี๋ยวรอขึ้นม่วงไปครับตอนนี้ รอขึ้นไปผมว่าถึงไหมรอดีกว่าคนดูครับรอดีกว่าไม่เสี่ยงขึ้นฟ้า อันนึงมาครับผมเนี่ยคุณดู ผมขอโทษนะครับที่ดูหมิ่นว่ามันไม่ยากครับคุณดูครับกูเชื่อแล้วว่าไม่ยากจริงเชื่อแล้วยากจริงถ้าเกิดตัวนี้มาแล้วก็เราจะอัพให้เป็นขั้นร้อยได้สำหรับในส่วนของท่าวิ่งไวนะครับผมเฮ้ยสำหรับเอ่อค่าไวนะเรียบร้อยเอาเข้าบ้านโอเคสวยได้แล้วครับผม Brainrot God และตอนนี้แผนการอัพขั้นต่อเราก็สำเร็จนั่นเองครับผมผมทำการไปรวบรวมตัวเพิ่มเพื่อทำการหาเงินให้ได้เก้าสิบล้านหรือว่าร้อยล้านเพื่อทำการอัพวิ่งขั้นต่อไปนั่นเองครับผมเพื่อทำการอุดรอยโหว่ระหว่างช่อง mythic และก็ Brainrot God ที่ไกลมากๆนั่นเองครับผมถ้าเกิดเราไม่อัพแล้วก็ไปสู่ secret นั้นยากแน่นอนเอาละเก้าสิบสามล้านโอเคครบครับผมขั้นต่อไปโอ้โหสี่ร้อยยี่สิบล้านไม่ก็โโคตรเยอะผมว่าเก้าสิบหกน่าจะพอที่เราจะไปได้นะครับผมน่าจะอุดช่องโหว่ได้เอาละครับผมถึงเวลาละ ตอนนี้ผมคิดว่าเราควรที่จะเอาตัว secret แล้วนั่นเองครับผมไม่งั้นแล้วก็ผมว่ามียาวเป็นวันสองวันแน่นอนมาการเดิมพันครั้งสุดท้าย ตอนนี้เราอยู่ที่โซนเอ่อมิส mythic ไป Brainrot God นะครับผมตรงนี้ผมว่าน่าจะ work น่าทันโอเคครับถือว่าทันอยู่และต่อมาก็คือ Brainrot God นะครับผม Brainrot God มุ่งหน้าไปยัง secret นะครับผมรอบหน้า โคตรไกล ไกลมากๆครับคุณดูต้องรอรอจังหวะคือดีๆด้วยโอ้โหแล้วมันนานด้วยประเด็นคุณดูครับ คือทองช้าเหลือเกินต้องรอไปคือ easy ที่มันระยะไกลๆนะครับผมคุณดูที่เราสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน โอ้โหคือทองมาซ้อนว่ะ นานมาก โอเคผมว่าได้นี่ถึงถึงขอละขอละ ขอละต้องถึงขอละ โอเคตอนนี้ถึง secret นะครับผม เฮ้ยใกล้สุดยังไงมันก็ต้องเจ้าลาวาก้าว่ะแต่ผมอยากได้ secret lucky block แต่ถ้าเกิดเรา secret lucky block แล้วก็กูว่ากูไม่น่าผ่านแน่นอนวันนี้เอาลาวาก้านะครับผมคุณดูครับลาวาก้าดีกว่าเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์นะครับผมไม่งั้นแล้วก็ ไม่น่าผ่านครับโอเคผมไปได้ผมไปได้ครับคุณดูครับ สวรรค์เป็นเป็นใจละขอไม่เจอเดลี่มาโอเคทองมาโอเคทองมาไปยาวเงื้อไปยาวครับผมเงื้อไปยาวครับไกลแล้วครับโอ้ดีลี่มามาอย่างไวต้องแอบก่อนต้องลงก่อนต้องลงก่อนโอเคสวย ใจเย็นครับผมใจเย็นฮะมาถึงขั้นนี้ละ มาถึงนี่ละ อีกไม่อีกอีกไม่ถึงครึ่งทาง โกโกช้าอยู่ครับผมขอแค่ไม่ใช่เดลี่มาก็พอโอเคผมผ่านผมผ่านครับผม โอเคเรียบร้อยโอเคสำเร็จครับผมอุ้ย ชั่วโมงกว่ากดได้ตัวหนึ่งโอ้ และแล้วเราก็ทำสำเร็จนั่นเองครับผมก็ดูครับอันว่าผมขอโทษสำหรับโพสต์ที่ผ่านมาผมรู้เท่าไม่ถึงการจริงไม่เอาแล้วพอแล้วเลิกแล้วกับการที่ว่าหาตัวในเกมนี้ยากน้องๆทุกคนสมควรได้รับความเคารพผมพอรับผิดชอบขอโทษทีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ในที่สุดกว่าจะได้